เบิ่งแหน่ครับ พี่น้องบาด
แมงคำฮ้อง
กอใหญ่บาดนี่ แมงคำก็ฮ้อง
แม่กิ๊กก็บ่
งามขนาด
พ่อกิ๊กเห็นหลุดอ้อๆ แล้วจ้า หายากขนาด
เลาะจนว่า
เพิ่นก็ห่าง
ขาลายครับ
อุ้ย งาม
เขาคำเพิ่งดำเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 14 เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
14 ธันวาคม ปี 66 จ้าพี่น้อง วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า
มื้อนี้เปลี่ยนหมายใหม่ครับผม มาป่าสังหอมครับผม ภูสองตาดเด้อครับ มื้อนี้ปีนภูอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ <laughs> มาตามหาเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังบ่ครับ ในภูสองตาดนี่ครับผม
มาลองเปลี่ยนหมายเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
จักสิได้สิหมานเห็ดหยังแหน่ จักสิมีเห็ดหรือบ่ดอกพี่น้อง สิมิดๆ เงียบๆ บ่ค่อยมีฮอดรถจ้ะ ไปลุ้นกันจ้าว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังแหน่จ้า ไปกันจ้า
ไปกันครับผม อ๋อครับ ขึ้นมาหลังภูแล้วครับ เป็นสองแดกแรกแหกหมานเนาะ
สองดอกแรกแหกหมานเป็นเห็ดเผิ้งถ่านจ้ะ
เห็ดเผิ้งถ่าน เห็ดเผิ้งดำครับผม เห็ดภูสองตาดด้วยครับ
แต่ว่าหม่องนี้เขาเคยเก็บเห็ดเผิ้งเขาดงเลยอ้าย
แม่น
มันบ่ทันเห็นเผิ้งเขาดงอยู่พี่น้อง เห็นเผิ้งถ่านสองดอกจ้ะ
เบิ่งนี่ครับ ลายสายเลยเห็ด
ขาลาย
ขาลายเนาะ
ดอกนี้สิเอาได้อยู่ดอก ท้องก็ยังดีอยู่ ม่วนนี่บ่ได้
โอ้ บ่ล่ะ
นิ่มหลาย
เป็นเชื้อ พอกันตอนเฒ่าอยู่เนาะ
นี่ได้อยู่คือกัน ท้องงามอยู่ จ้ะ ม่วนนี่บ่ได้ ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
มาพ้อกันตอนเฒ่าอีกแล้วครับ
จ้ะ
ตอนบาน
ตอนบาน
นี่ครับ
แข็งอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่าฝนบ่ห้ามเนาะ ดอกนมเพิ่นก็มีอ้ายนี่เด้
โอ้ ดอกนมก็มีอยู่ครับ แต่หากว่ามันเห็ดอัน
เผิ้งน้อยเนาะ ลูกสาวหล่าบ่พี่น้อง
เอ้ย มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย พุ่น
เปื่อยสิเบิดเนาะ
เปื่อยสิเบิด
ดอกนี้จะเอาได้บ่
เพราะว่าบ่ค่อยได้มา ได้บ่ดอก
ได้จ้ะ
งามอยู่ตัว
ท้องเหลืองอยู่
ท้องเหลือง
ท้องเหลืองก็แกงได้จ้ะ
บานใหญ่ๆ ครับผม
จ้ะ โอ้ ดอกใหญ่เนาะ
ผึ้งเขาน้อยครับผม
ผึ้งเขาน้อยเนาะ บ่แม่นผึ้งเขาดง งามอยู่จ้ะ บานคือเก่า
แต่ก็บานงามได้ ท้องงาม
สะออนขาเนาะ
น่ะ
อีกดอกนึง นี่ดอกนี่
เอาบ่ได้ดอก
นี่ดอกพี่บ่
แม่น เอาดอกนี้ ดอกนี้ก็เอาได้
น้อย เหี่ยวละไอ้
เหี่ยวแล้วบ่
เหี่ยวแล้ว เป็นเชื้อ
เอาบ่ได้ เป็นเชื้อไป
องค์นกจ้า จูมสวยๆ เลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ องค์นกน้อยบ่
ขายาว จ้าวะ มีดอกบานเพิ่น
เอาได้อีกบ่
มีสองดอกนี่เอาได้ เมื่อกี้เคลียร์ลงมาหันจ้ะ ท้องมันขาวๆ เลยแหละ
ขาลายอีกครับผม
แต่เห็นดอกงามเนาะ
ดอกนี้ดอกงามอยู่ครับ
งามยังหนุ่มจ้ะ อีกดอกนึงอ่ะ ดอกนี้ก็ยังมินิคือกันจ้ะ
โอ้
จ้ะ
กำลังเกิดขึ้นมาแน่อีกเนาะ พอกี้ขอผัดพอรุ่นเจ้าของพี่น้องเอ้ย มันบานเบิดแล้ว
อีกจ้ะ
โอ้ ดอกนี้งามอยู่เด้ครับ
งามอยู่บ่
แม่น
ท้องยังเหลืองอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่งอีกดอกนึงจ้า
คือว่า
จ้ะ
เอาแม่นหยังเนาะ คือม่วนอยู่บ่แม่นหยังบัด
เพิ่นอายบ่ เพิ่นเลยม่วน
ขาเพิ่นอยู่ไสนั่น
แน่ๆ เมื่อกี้ตัดถืกดอกนี่แล้ว ขานี่กำลังตัด ขากับดอกมันอยู่ด้วยกันนี่ เห็นไหมนี่ เพิ่นออกแบบเบี้ยวๆ นะคะ เป็นคนก็บ่สมบูรณ์ปานใดจ้ะ
เผิ้งเลือด
เผิ้งเลือด เผิ้งขาลายจ้ะ โอ้ ดอกใหญ่ดีแฮง แข็งแกแดเลยจ้ะ ยังอีกดอกหนึ่งได้อายุก่อน
โอ้ จ้ะ พอกันตอนบานอยู่เนาะ
บานแต่มันแข็ง
แต่ว่าก็บานงามเลยเนาะ
แข็งแกแดเป๊กๆ จ้ะ อุ้ย คืองาม
เผิ้งขาวก่ำเผิ้งดำเนาะ
แพ็คคู่สวยๆ เลยจ้า
โอ้
คุณอีกอ้าย ค้างอ้ายดอกนี้ เนี่ย
โอ้ ดอกนี่เลยครับ ดอกงามๆ เลยครับ
ขี้ดินอยู่นี่ซุ่มกว่าภูจองเฮาอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่อีกอ้าย เมื่อกี้ว่าแม่น
เฮ้ย โอ้ย มันสิหลายดอก
นั่น
โอ้ นั่น หลายดอกขึ้น
สอง
งามจ้ะ ดอกตัวเอก
พอดีแกงจ้ะ ซ้ำรุ่นนี้จ้า นี่จ้า โอ้ เมื่อกี้ย่างถุยไปเลยพี่น้อง
<laughs> บ่เห็นครับ
เพิ่นบ่เห็นจ้ะ จ้ะ
อุ้ย ดอกนี้งามแฮงครับ
งามหลายเนาะ ดอกชุ่มชื่นดีเนาะ
แม่นครับ เออ ดอกนี้ใหญ่อยู่ครับ อุ้ย แต่หั้นยังหนุ่มเด้อครับ
อุ้ย แขนดีเนาะอ้ายเนาะ
บานซื่อๆ เนาะ แม่นครับ
สวยจ้ะ พู้นอีกดอกนึง
นั่นๆ เอาดอกนั้นก่อนสิ
นี่ดอกใกล้ๆ กันนี่บ่
แม่น นี่งามๆ เลยครับ
นี่ให้เก็บอยู่เนาะ ไคแน่จ้ะพี่น้อง
ว้าย ไผเนาะทุยไปเนาะนี่เนาะ
แม่กิ๊กว่าพ่อกิ๊กแล้วย่างมาเหนียวหั่น <laughs> ก็ไว้
แม่นเด้
ก็ภูสองตาดเนาะ
โอ้ เกิดในขวยขี้โป่มพี่น้อง
ดอกแรกของภูสองตาด งามอยู่จ้ะ
เอ้ย พ่อกิ๊กเห็นอีกครับ
รุ่นพ่อกิ๊กจ้ะพี่น้อง
<laughs> แต่ก็ยังแข็งอยู่เด้อครับ
แข็งอยู่แม่นบ่อ้าย
แม่น โอ้ย งามอยู่เด้อครับ แต่ว่าหางแหว่งแมงกินเนาะ
แม่นจ้ะ เอามาหลอบเล่มกันเนี่ยนี่ล่ะ
เนาะ
จ้ะ
รอบบิ๊กไนท์
จ้ะ แดงหนาจ้ะ แดงหนาห่มบากหน่อยเนาะ
แม่น
บ่แม่นห่มกอคืออยู่หนองเม็กนะจ้ะ ดอกก้างามๆ เลยจ้ะ เห็นอีกแล้วจ้า โดนๆ พ้อเทื่อหน่อยเนาะ
แม่นครับ ย่างเลาะจนว่า
เพิ่นกะห่างแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นออกหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่นครับ นี่คือรอบเล็มเนาะ
จ้ะ
เอาเห็ดกอ
กอแล้วอัน
แต่เพิ่นดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ พ่อกิ๊กเห็นรุ่นอ้อๆ แล้วจ้า หายากขนาดนั้นเนาะ รุ่น 15 16 นี่
จะรุ่นเด้อครับ หลายจะรุ่นบานครับ
หลายแต่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่
กับรุ่นเปื่อยครับ ขึ้นมาช้าเกินไปครับ
รุ่นใหญ่ รุ่นอมตะ เออค่ะ นี่เลยจ้ะ วันนี้ไว้ทำเชื้อเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
สวยกันเลยเนาะ แดงหนาเนาะ
จ้ะ
แดงหนาปลาย่าง
ปลาบาก
โอ้ ปลาบาก
จ้ะ
เบิ่งแหน่ครับ พี่น้องบาดนี่
แมงคำฮ้อง
กอใหญ่บาดนี่ แมงคำกะฮ้อง
แม่กิ๊กก็บ่ได้ตื่นเด้อค่ะ แม่กิ๊กพ้อเห็ด
ปาดดอกเนี่ยครับ
มาโพดมาเหลือแต่อ้าย มางามคักแน่แท้ อู้ย ทั้งใหญ่ทั้งสวย พุ่นอีกดอกนึง
โอ้ย
ดอกนี้คือบ่ซ้ำกัน
โมโหเด้อบัดนี้
ถ้าซ้ำกันนี่
หลุดกันหลายเนาะ
ถ้าซ้ำกันนี่คักขนาดได้น้อยๆ เนาะ
แม่น
สองดอกอิ่มเลยได้นี่จ้ะพี่น้อง
เอ้ย อีกดอกหนึ่งครับ
อีกจ้า เมื่อกี้เกี่ยวค่ะ
ตัวนี้ก็หลุดลั่นกันลงมาเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ สามดอก
เอื้อยอ้ายน้อง <laughs> เอื้อยน้อง
เอ้ย ดอกนี้ก็ใหญ่งามขนาดครับผม
แดงๆ ต้องเลยเนาะ
แต่พอทอจุ่มนั่นพอจุ่ม
เห็ดนาแลจ้า พี่ไอ้ดอกนี้
เอาดอกนี้เป็นจั่งใด
ดอกนี้บ่ พ่อกิ๊กเขาเคลียร์ออกจ้ะ
เนาะ ดอกนี้กำลังโผล่ขึ้นมาเนาะ
จ้ะ
โอ้ แมงคำกะฮ้องเด้อครับพี่น้องบ้าน โอ้ ก็อ้าวครับผม
ก็อ้าวก็มนเนาะ แม่นครับ มีดอกลูกน้อยเพิ่นได้อ้ายเพิ่น
โอ้
ลูกน้อยเพิ่นสองพุ่นน่ะ
นี่ โอ้ย ก็อ้าวเนาะ
จ้ะ ก็มีสองดอก
ดอกน้อยๆ เนาะ
สองดอก
โอ้
เอาได้เหมือนกันจ้า
เอาก็อ้าวอยู่ครับผม ดอกงามๆ นี่
จ้ะ
โอ้ย ดอกงามครับน้อง
จ้ะ แดงดีแฮงจ้ะ
แดงดีเลย สดๆ เลยเนาะ
จ้ะ
ดอกนี้กำลังพ่นดินขึ้นมาก็มีครับผม
ลูกเพิ่น
เนาะ
จ้ะ
เอาดอกนี้บานแล้วครับ
บานแล้วจ้า
แต่บานก็ยังบานไม่อยู่หรอกครับ
จ้ะ ท้องขาวอยู่จ้ะ
นะครับ โอ้ เห็ดขาวครับบัดนี้ ผึ้งขาวเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้ แต่ว่าจะขาต่ำเลยครับ เพราะว่าอากาศก็เริ่มเย็นเนาะ
ยามแล้ง จ้ะ บ่พอน้ำพอไหนแล้วพี่น้อง
พี่อะ ขาดน้ำขาดใน
แต่ก็ยังงามอยู่ครับผม
จ้ะ มันแต่ก็สิบานแล้ว
บานบ่
หม่องเก่าที่เราเห็นมันนั่นเนาะ
แม่นครับ
บาน แต่ก็ได้อยู่ท้องเหลืองอยู่จ้ะ
ดอกแม่นบ่ฮู้
แม่น ขาวๆ แม่น แม่น
เอามาเลยได้เมื่อกี้จะก๊อกหน่อยๆ โอ้ กระแดงแห้งพี่น้อง เห็ดกอยครับผม ดอกงามๆ ครับ โอ้ย
โอ้ย ขาเพิ่น
เนาะ
แต่อันซ้อนอ่ะเนาะ ทางแตกแน่อยู่ แต่ก็โอเคจ้ะ
เอาเสี่ยวเห็ดผึ้งแดงเนาะ จ้ะ ผึ้งแดงข้ามเลยครับ เสี่ยวเพิ่น แต่เห็ดผึ้งแดง
เขาเอิ้นเห็ด
ข้ามออก ผึ้งขาวน้อย แล้วเห็ดอันนี้ออกครับ แต่หังจักสิแม่นบ่แม่น
ผึ้งขาวน้อยเขาเกิดนี่นะ
เอา ได้เวลาพากลับบ้านแล้วครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ตะเว็นค่อยลอยต่ำแล้วครับผม แมงคำกะฮ้องแล้วครับผม มาสรุปผลงานพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กเลยครับ วันนี้มาภูสองตาดเป็นจังไดครับ โอ้ย ปีนภูก็
ภูสองตาด
เมื่อยสักวันก็ไปภูจองครับผม <laughs> ความสูงก็สูงเท่ากันแหละครับ
เฮาก็บ่ค่อยชินปานใดเนาะ ภูสองตาดเนาะ
แม่นครับผม
มาได้ไปมาได้บ่หลงป่าเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยฮู้ฮ่มเห็ดปานใดเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง ช็อตเด็ดของเฮาพี่น้องเอ้ย สะออนแฮง
เห็ดกอ
งามแฮงจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงกอ ส่วนมากผลงานมันก็จะเป็นแดงกอแน่เนาะ
แม่นครับผม
ผึ่งขาลายจะมีทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่จ้ะแต่ส่วนหลายก็จะเป็นรุ่นใหญ่เนาะรุ่นนี้ค่ะรุ่นบานนะคะแล้วก็ประมาณเห็ดผึ่งเขากำแน่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ผึ่งเขากำก็อยู่ข้างล่างผึ่งขาผึ่งไข่ ผึ่งขาลายค่ะผึ่งเหมือนเอนั่นแหละจ้ะพี่น้อง โดยรวมก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องพอได้เก็บพอได้คลิปพอได้พอหนาพอแน่ๆอยู่เนาะ
แม่นครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าวันที่14 ธันวาคมปี66จ้ะ เมื่อกี้ก็พ่อกี้ก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกด Subscribe กดกระดิ่งนำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้จ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผมขอบพระคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม